สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนแบบฝึกหัดในการเป่าขลุ่ยเพียงออนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเป่าเพลงเนี่ยวันนี้เราจะมาทบทวนการไล่เสียงก่อนนะคะ โดยที่เริ่มจากเสียงโดนะคะ เสียงโดก็คือปิดหมดนะคะ ด้านบน 3 นิ้วนะคะ ด้านล่าง 4 นิ้ว แล้วก็อย่าลืมปิดรูด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเสียงโดนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เสียงเล เสียงเล จับโน้ตยังไงนะคะ ก็คือเปิดนิ้วก้อย 1 นิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเสียงเรนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเสียงมี เราก็เปิดอีก 1 นิ้วนะคะ จะเป็นด้านบน 3 ด้านล่าง 2 นะคะ และต่อมานะคะเสียงฟาเราก็เปิดอีก 1 นิ้วนะคะ ด้านบน 3 ด้านล่าง 1 นะคะ อันนี้เราเรียกว่าเสียงฟานะคะ ต่อไปนะคะเสียงซอนนะคะ เราเปิดด้านล่างหมดเลยนะคะ ด้านบนปิด 3 อันนี้เราจะออกเสียงว่าเสียงซอนนะคะ ต่อมานะคะเสียงลานะคะ ให้เราเปิดนิ้วนางอีก 1 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นเสียงลานะคะ แล้วเสียงทีนะคะก็คือการเปิดไปอีก 1 นิ้วนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นเสียงทีนะคะ และสุดท้ายนะคะ เสียงโดสูงนะคะ ให้เราเปิดนิ้วด้านล่างออกมานะคะ โดยที่ปิดนิ้วชี้เอาไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงโดสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองไล่เลยนะคะ โดยที่เราจะไล่ตัวโน้ตละ 4 จังหวะนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ให้คุณครูนะคะ เริ่มก่อนนะคะ นักเรียนลองทำนิ้วตามไปก่อนนะคะ 1 2 3 4เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เป่าพร้อมไปกับคุณครูเลยนะคะ โดยเป่าตัวโน้ตละ 4 จังหวะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเตรียมขลุ่ยขึ้นมาเลยนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนสามารถทำได้ไหมคะ ถ้านักเรียนทำได้คล่องแล้วนะคะ รอบต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองเป่า คนเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแค่ทำนิ้วไกด์ไลน์ให้เท่านั้นนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนนำขลุ่ยขึ้นมาเลยค่ะ 1 2 3 4เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียนสามารถทำได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไล่เสียงนะคะจากเสียงสูงนะคะ ก็คือโดสูง ไล่ลงมานะคะ จนมาหาโดต่ำนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ โดสูงเราจับยังไงคะ ก็คือจับนิ้วชี้นะคะ ปิด1รูนะคะ รูล่างเปิด แล้วก็รูที่เหลือก็เปิดนะคะ เป็นเสียงโดนะคะ ต่อมานะคะ เสียงทีนะคะ เราใช้นิ้วโป้งนะคะ หรือว่านิ้วหัวแม่มือของเราเนี่ยปิดไปด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเสียงทีนะคะ ต่อมานะคะ เสียงลานะคะ ใช้นิ้วกลางนะคะ ปิด นะคะ นี่ก็จะเป็นเสียงลานะคะ ต่อมานะคะ เสียงซอนค่ะ ใช้นิ้วนางปิดนะคะ เป็นเสียงซอนนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นเสียงฟานะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ ก็จะใช้นิ้วชี้ของเรานะคะ ปิดอีก1รูนะคะ เมื่อได้เสียงฟาแล้วนะคะ ไล่ลงมานะคะ เป็นเสียงมีนะคะ ใช้นิ้วกลางนะคะ ปิดลงมานะคะ เป็นเสียงมีนะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเสียงเลนะคะ อันนี้นะคะ บน3ล่าง3ก็จะเป็นเล และสุดท้ายนะคะ ปิดหมดนะคะ ก็จะเป็นเสียงโดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเป่าให้นักเรียนดู1รอบก่อนนะคะ โดยไล่จากเสียงโดสูงลงมาหาโดต่ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ ลองเป่าไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ นักเรียนเตรียมขลุ่ยขึ้นมานะคะ แล้วก็นับจังหวะแล้วไล่จากโดสูงลงมาหาโดต่ำพร้อมๆกันเลยนะคะ 3 นักเรียนสามารถทำได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่คุณครูจะแค่ทำนิ้วไกด์ไลน์ให้นะคะ แล้วนักเรียนก็ลองทำไป 4 จังหวะนะคะ พร้อมแล้วนะคะ หยิบขลุ่ยขึ้นมาเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนนะคะไล่จากโดสูงลงมาหาโดต่ำได้แล้วนะคะ รอบต่อไปนะคะ เราจะไล่จากโดต่ำขึ้นไปหาโดสูงนะคะ แล้วก็ไล่จากโดสูงลงมาหาโดต่ำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเป่าให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะสามารถไล่โน้ตจากโดต่ำไปหาโดสูงได้แล้วนักเรียนจำนิ้วได้แล้วนะคะ รอบนี้นะคะให้นักเรียนลองเป่าไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนนะคะลองเป่าไปพร้อมกับคุณครูได้แล้วนะคะ รอบนี้นะคะจะให้นักเรียนนะคะลองเป่าเองโดยที่คุณครูนะคะจะทำนิ้วนะคะไกด์ไลน์ให้เท่านั้นนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมขลุ่ยขึ้นมาเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียนสามารถไล่โดต่ำไปหาโดสูง แล้วก็ไล่โดสูงมาหาโดต่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านโน้ตก่อนนะคะ เพลงช้างนะคะ โดยเริ่มจากตัวแรกไปถึงตัวสุดท้ายเลยนะคะ รอบเดียวเลยนะคะ ซอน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 มีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเลโดลาโดโดซอลลาโด โดลาโดโดซอลลาโดซอลลาซอนมีเลโด ค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านโน้ตได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเป่ากันนะคะ 2เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนนะคะ เป่ามาจนถึงแบบฝึกหัดตรงนี้แล้วนะคะ ถ้ามีตรงไหนที่นักเรียนติดขัดนะคะ นักเรียนสามารถวนไปฝึกซ้อมได้นะคะ แล้วคุณครูเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนนะคะ สามารถเป่าได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูลาไปก่อนนะคะ
หวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคงรอพบเธอ กลิ่นดอกไม้หอมเย้ายวนชวนให้ใจยังใฝ่หา คิดคำหนึ่งนานเท่าไรยิ่งสั่นไหว เมื่อเธอช่างห่างไกล กลัวจากลา หายไป ไม่กลับคืนมา